สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Dmod นะครับสำหรับเกมตัวนี้จะเป็นเกมสไตล์ Garry's Mod นั่นเองนะครับผมนะในมือถือก็มีค่อนข้างหลากหลายเกมด้วยกันเนาะเป็น Sandbox นั่นเองนะครับโหมด Multiplayer ของเกมนี้ยังไม่เสร็จนะครับรอเขาพัฒนาต่อไปนะครับไม่รู้ว่าตอนไหนเหมือนกันนะครับในส่วนของเวอร์ชัน Multiplayer ที่สามารถเล่นกับเพื่อนได้เนาะส่วนตัวเกมนะตอนนี้นะครับเล่นได้แค่ Single Player นะครับจะมี map อยู่ทั้งหมด5 map นะเดี๋ยวผมพาไปดู map เมืองแล้วกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Add-on นะครับหรือว่า รายละเอียดเสริมนู่นนี่นั่นนะครับเดี๋ยวเขาจะเพิ่มมาในอนาคตนะครับอันนี้ก็ต้องรอนะเพราะว่าตัวเกมมันยังอยู่ระหว่างพัฒนานะครับเหมือนจะยังไม่ค่อยเสร็จเท่าไหร่ นี่ครับอันนี้จะเป็นกราฟิกของ Dmod นะครับคือเกมแนวนี้มันมีหลายเกมใช่ไหมครับมันมี Gmod Dmod Vmod อะไรก็ไม่รู้ว่าที่เป็นชื่อ mod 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 หมดเลยนะครับแล้วก็สามารถเสกพวก ตัวละครที่เป็น NPC ลงมาได้นะครับหรือแม้กระทั่งเสกปืนเสกรถเสกนู่นเสกนี่เสกนั่นนะครับนะ ก็มีเปิดไฟนะครับอันนี้จะเป็นปืนที่เรามีอยู่ณตอนนี้นะครับเมนูด้านซ้ายบนตรงนี้นะครับก็จะเป็นเมนูเอาไว้เสกนะครับเสกNPC ลงมานะครับ จริง NPC ก็ทำอะไรแทบจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่เนาะ เสกซอมบี้เสกตุ๊กตาผี เสกนู่นนี่นั่นคือตัวเกมครับอย่างที่บอกไปคือมันยังพัฒนาไม่เสร็จนะเพราะฉะนั้นตัวเกมอาจจะยังไม่ค่อยมีอะไรให้เราเล่นมากนัก แล้วก็พวกปืนต่างๆนะครับมันจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับเห็นปะมันจะเป็นสีแบบจางๆหน่อยนะแล้วก็เกมนี้ไม่มีอะไรมากนะครับเอาไว้ระบายอารมณ์แบบนี้หรือเปล่า นะครับตัวซอมบี้ที่เป็น NPC นะครับ มันอมตะหรือไงวะเนี่ย ปืนก็มีเยอะนะ คือมันอมตะหรือไง <laughs> ยิงแล้วแบบกระเด็นถอยหลังอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคมีกระโดด เนี่ย อมตะคือของก็ยังมีไม่เยอะนะถ้าที่ดูด้วยตาปกตินะครับคืออย่างที่บอกไปครับตัวเกมมันอยู่ระหว่างพัฒนาเนาะ โอเค เราก็ยังไม่สามารถทำอะไรได้ไอตัว ซันต้าตัวนี้เหมือนในการ์ตูนเรื่องหนึ่งเลย <laughs> หลายๆเรื่องที่เขาชอบใช้กัน โอเค เนี่ย ปกติถ้าเล่น multiplayer ได้ครับมันจะค่อนข้างโอเคครับเดี๋ยวผมพาไปดู map อื่นๆแล้วกันนะครับเป็นการ preview ให้ชมกันเนาะ อันนี้ก็จะเป็น ตัวเกมอีก map หนึ่งนะครับน่าจะเป็น map ที่หลายๆเกมที่เป็นแนวนี้ใช้กันค่อนข้างเยอะนะครับคือตัวเกมมันยังไม่ค่อยมีอะไรเนาะผมก็เลยแบบไม่รู้จะ preview อะไรท่านผู้ชมได้ชมกันแล้วก็ดูแค่ตัว map ไปแล้วกันนะครับนะ map แรกดูไปแล้วนะ map ที่2เปิดให้แล้วนะครับ map ที่3เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นแบบไหนนะครับเป็นพื้นธรรมดานะ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดู map ที่ 4 กันนะครับ คือมันออกมาค่อนข้างเร็วนะ มันไม่ค่อยช้าเท่าไหร่นะครับ แบบที่ 4 เป็นเมืองแบบนี้นะครับนะ เหมือนพวกแนว GTA ที่เอา map แบบนี้ใช้เลยนะครับ น่าจะเป็น map สำเร็จรูปที่เขาขายกันแบบปกติเนาะ map สุดท้ายนะครับ เหมือนเกมผีอ่ะ <laughs> อันนี้มันแบบเกมผีเพราะว่าเนี่ย นั่นดิเกมพวกผีคุณโยงผีคุณยายอะไรแบบนี้แล้วก็มีบันไดลงไปข้างล่างเนาะอันนี้เหมือนบ้านเฉยๆนะครับ แล้วมันมีบ้านแล้วมันมีห้องแค่เนี้ยเหรอ <laughs> มันโคตรเหมือนผีคุณยายเลยนะแต่มันมีห้องเล็กๆห้องเดียวนะครับ โอเคครับผมวันนี้ก็ฝากกันไปเท่านี้นะครับผมนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับใครที่ชอบแนวๆนี้อันนี้ก็ต้องรอกันต่อไปนะครับ เพราะว่าตัวเกมยังพัฒนาไม่เสร็จนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ